อาชัยครับ ผมอยากรู้ว่าการกินกาแฟเนี่ย มันดีหรือไม่ดียังไงครับ โอ้โห คำถามนี้นะครับ ถ้าถามอาชัย อาชัยไม่ได้เป็นคนกินกาแฟนะครับ แต่เท่าที่มีข้อมูลที่พอจะ พูดให้ฟังได้ ก็ต้องขอบอกเลยว่าขอตอบในบริบทเชิงสุขภาพ เชิงเอฟเฟกต์กับสารจากกาแฟกับสุขภาพเรา แต่ไม่ขอตอบในบริบทของความพึงพอใจ ความชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอตอบในเชิงสุขภาพแบบวิทยาศาสตร์นะครับ กาแฟเนี่ยการที่กินเข้าไปแล้วจะดี หรือไม่ดีเนี่ยนะครับนะ มันขึ้นอยู่กับว่า ร่างกายของเราเนี่ยพอรับ กาแฟเข้าไปแล้วเนี่ยนะ มันจะตอบสนองกับร่างกายแล้วร่างกายเราสามารถที่จะ รู้จักและรับมือและจัดการสารชีวโมเลกุลชนิดนี้ได้หรือไม่ ทีนี้มาดูกัน ในกาแฟเนี่ยมันมีอะไรนะกาแฟในที่นี้ขอพูดถึงกาแฟบริสุทธิ์ กาแฟเป็น black coffee เป็น เอสเปรสโซ่ชงแบบไม่ต้องใส่หวานไม่ต้องใส่มันใส่เนยใส่ครีมใส่อะไรเลยนะชงกับน้ำร้อนนี่แหละจะไปชงเป็นวิธีการสมัยเก่าสมัยใหม่ก็แล้วแต่สรุปแล้วก็จะได้สารตัวหนึ่งที่มันมีอยู่ในกาแฟเด็ดชัดเหมือนกันคือสารคาเฟอีน เวลาที่สารคาเฟอีนเนี่ยมันเข้าไปสู่ร่างกายของเราเนาะเราดื่มเข้าไป ทางปากของเราก็ลงไปจะเริ่มดูดซึมตั้งแต่ในกระเพาะเลยนะดูดซึมที่พื้นผิวของกระเพาะ แล้วก็ดูดซึมไปสู่ลำไส้เล็กตอนต้นๆเนี่ยก็ดูดไปเรื่อยๆมันเป็นสารที่ดูดซึมได้ง่าย สารตัวนี้เขาเรียกสารคาเฟอีน คาเฟอีนเป็นสารพิเศษตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นในพืชเท่านั้นและไม่ใช่ว่าพืชทุกอย่างจะสร้างคาเฟอีนได้พืชส่วนน้อยในโลกนี้ที่จะสร้างคาเฟอีนได้มีไม่กี่ชนิดหรอกที่จะสร้างได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันสร้างไม่ได้นะครับทีนี้พืชที่สามารถสร้างคาเฟอีนได้เนี่ยคือมันก็มีความพิเศษกว่าพืชทั่วไปคือมันสามารถสร้างเขาเรียกว่าสร้างสารชีวโมเลกุลที่เรียกว่าอัลคาลอยด์ได้ สารอัลคาลอยด์เนี่ยมันเป็นยังไง มันเป็นสารชีวโมเลกุลชนิดหนึ่งที่พืชบางชนิดผลิตมาได้แล้วเมื่อเข้าไปสู่ในร่างกายเนี่ยมันมีความสามารถที่จะวิ่งเข้าไปหา receptor ที่จะ connect กับมันได้ ทีนี้เวลาที่เราดื่มกาแฟเข้าไปภายในระยะเวลา 15 ถึงไม่เกิน 30 นาทีโดยประมาณนะ สารพวกนี้ที่อยู่ในกาแฟทั้งหมดดูดซึมสู่ร่างกายเราเข้าเลือดเราทั้งหมดเลยเวลาที่พอเข้าไปในเลือดแล้ว 100% ของสารอัลคาลอยด์คาเฟอีนเนี่ยนะครับประมาณ 80% วิ่งขึ้นที่สมองเลย ประมาณ 20% ไปที่ตับ นะฮะงงไหมทำไมอ่ะสารตัวนี้มันรู้ได้ไงมันต้องวิ่งขึ้นสมองปกติไม่มีอาหารอะไรที่เรากินเข้าไปแล้วมันจะวิ่งขึ้นไปสมองง่ายๆเพราะสมองนี่ป้องกันตัวเองมากนะสมองเนี่ยมีระบบที่เรียกว่า blood brain barrier มันไม่ยอมให้อะไรเข้าไปง่ายๆต้องเป็นสารจำเพาะเจาะจงเท่านั้นนะครับ หรือสารที่ผ่านกระบวนการ metabolize อะไรสักอย่างจากตับจากอะไรก่อนจะขึ้นไปได้นะแต่สารกาแฟเนี่ยมันพิเศษนะมันสามารถที่จะซึมผ่านเยื่อบุสมองเนี่ยเข้าไปจับกับ receptor ในสมองของเราเลย adenosine receptor นะครับ receptor ตัวนี้มันจะมีหน้าที่คอยควบคุมระบบประสาทส่วนกลางของเรานะครับโดปามีนเนี่ย จะหลั่งออกมาเยอะเนี่ยประสาทเราก็จะตื่นตัวเพื่อที่จะรับมือจะคิดจะอะไรตลอดร่างกายมนุษย์เนี่ยมันจะทำให้ประสาทตื่นตัวตลอดเวลาเลยไม่ได้ถ้ามันตื่นตัวตลอดเวลาเนี่ยคือสมองคุณจะล้าเลยสมองพังนะครับมันจึงต้องมีระยะที่สมองของเราต้องมีช่วงที่ลดระดับโดปามีนลงหรือเพิ่มระดับโดปามีนตามเหตุปัจจัยที่ควรจะเป็นหรือสถานการณ์มันจะมาเร่งตลอดไม่ได้เหมือนเครื่องยนต์อะติดเครื่องแล้วคุณเร่งจนมิดเกียร์ตลอดเลยเขามิดเกียร์นะตลอดเลยไม่หยุดเลยไม่นานมันแฮงก์ใช่ไหมเครื่องมันจะน็อกใช่ไหม ทีนี้ธรรมชาติในระบบร่างกายเราเนี่ยมันจึงต้องมีตัว control โดปามีนที่ไม่ให้พุ่งอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้ save สมองของเราด้วยจึงจะต้องมีตัว balance เหมือนกับเบรกกับคันเร่ง ทีนี้ใน ระบบประสาทส่วนกลางของเราเนี่ยมันจะใช้โมเลกุลหนึ่งชื่อว่าอะดีโนซีนอะดีโนซีนเนี่ยจะไปจับกับ receptor ตัวนี้แหละ receptor adenosine receptor เนี่ยถ้าอะดีโนซีนมันจับอยู่เนี่ยมันก็จะ control ให้โดปามีนทำงานพอประมาณไม่มากเกินไปแต่เมื่อไหร่ที่ ร่างกายเราเกิดเหตุฉุกเฉินฉับพลันอะไรก็แล้วแต่ ตัวโดปามีนจะถูกหลั่งออกมาเยอะเพราะอาจจะมีฮอร์โมนอะดรีนาลีนมาเป็นตัวกระตุ้นนะกระตุ้นปุ๊บ ทำให้ไอตัวโดปามีนพุ่งออกมามากขึ้นอะดีโนซีนจะทำงานลดลงอันนี้โดยธรรมชาติมันมีกลไกฮอร์โมนควบคุมของมันอยู่แต่ทีนี้กาแฟเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยภายนอกชนิดหนึ่งที่มันไม่ได้เกิดจากที่ร่างกายเราเกิดเหตุอะไรแล้วก็คือกระตุ้นขึ้นมาแต่มันเกิดจากเราใส่เข้าไปเองพอเราใส่เข้าไปเองไอสารชนิดนี้ก็จะเข้าไปในขณะที่สมองเราอาจจะ control ระดับการทำงานเป็นปกติอยู่ พอเวลาที่เราใส่เข้าไปมันก็จะไปจับกับ receptor ตัวนี้ทำให้อะดีโนซีนมันหลุดออกทีนี้พออะดีโนซีนหลุดออกตัวควบคุมโดปามีนเนี่ยมันลดลงมันก็เลยทำให้โดปามีนเพิ่มมากขึ้นคนที่ดื่มเครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยถ้ากระตุ้นโดปามีนได้มากอาจจะมีความรู้สึกตื่นตัวได้เยอะ หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกสุขเลยแหละมีความสุขรู้สึกสดชื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ มันก็จะเป็นช่วงไป สนองความรู้สึกของบางคนเช่นพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายอ่อนเพลียเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วมันต้องทำงานก็เลยฝืนตัวเองทำงานยากมากเพราะประสาทส่วนกลางตัวเองมันทำงานตามความเป็นจริงอ่ะตัวเองเหนื่อยตัวเองต้องพักอ่ะมันก็หลั่งอะดีโนซีนมาจับเยอะๆเพื่อให้โดปามีนทำงานลดลงเพื่อให้เราง่วงเพื่อให้เราพักแต่ว่าเราต้องทำงานเราต้อง active ต้องอย่างนี้เราก็เลยเร่งในตัวเองไม่ได้อะเราเร่งแบบธรรมชาติในตัวเองมันไม่ยอมเร่งให้เราเลยเอาสารเร่งจากภายนอกเข้ามาก็เลยไอ้คาเฟอีนเนี่ยแหละมันเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดเลยเข้าไปแล้วมันทำงานเร็วมันดูดซึมเข้าสมองแล้วมันไปปลดปล่อย อะดีโนซีนออกแล้วมันก็เร่งโดปามีนเพิ่มขึ้นมาได้นะโดปามีนก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกสดชื่นอันนี้คือความรู้สึกดีของการกินกาแฟเนาะอ่ะทีนี้อ่ะไอสารตัวเนี้ยคาเฟอีนที่จะไปจับที่สมองของเราเนี่ยนะ ใน 100% เนี่ยมันไป 80% เลยนะ ทีนี้หมายความว่าสารตัวนี้อะไรก็ยับยั้งมันไม่ได้มันขึ้นสมองอย่างเดียวนะครับ พอมันไปจับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ทำงานก็เร่งปฏิกิริยานะครับมันก็มีระยะเวลาคือ half-life ของมันไม่ใช่จับตลอดกาลทั้งชีวิตเรา มันไปจับแล้วเนี่ย มันจะมีผลในการทำงานคือแล้วมันก็จะลดความเสื่อมสภาพของมันลงมาแล้วร่างกายเราต้องกำจัดมันออกเนี่ยร่างกายเราต้องใช้เวลา ในการกำจัดสารเหล่านี้ออกเนี่ยนะใช้เวลาประมาณ 3-7 ชั่วโมงในคนปกติ คนปกติในที่นี้เขาเรียกว่าคนที่มีกระบวนการ metabolize ที่ตับหรือทำลายสารคาเฟอีนนะ ออกจากร่างกายได้เป็นปกติมันก็จะไม่ใช่ว่ากินทีหนึ่งแล้วจะอยู่กับเราตลอดไปมันก็จะถูกกำจัดออกถ้าร่างกายเราสามารถกำจัดมันออกไปได้ร่างกายเราก็เข้าสู่ภาวะปกติ ตามธรรมชาติเดิมได้อันนี้ก็คือถ้าเรากินกาแฟแล้วเราหวนกลับคืนสู่ปกติได้ อันนี้มันก็จะไม่เห็นผลเสียอะไรสักเท่าไหร่ ยกเว้นว่าเรา กินในปริมาณที่สูงและบ่อยและมากจนกระทั่งร่างกายเราเนี่ยเริ่มมีภาวะดื้อ เขาเรียกว่าดื้อต่อโดปามีนเองเลยนะ receptor ไอตัวเขาเรียกว่า adenosine receptor ในสมองของเราอ่ะมันมีปริมาณจำกัดของมันเท่านี้แต่พอเวลาที่เราใช้โดสของคาเฟอีนไปกระตุ้นบ่อยๆมันจะขยาย ร่างกายเราจะพยายามสมดุลโดยการขยาย receptor นี้มากเพิ่มขึ้นกว่าคนปกติ จึงทำให้นะจริงๆที่มันขยาย receptor นี้ออกมาเพราะมันต้องการจะให้มีตัวที่มาช่วยล้างช่วยเบรกโดปามีนมันมากไปร่างกายมันก็ไม่อยากได้มากขนาดนั้นแล้วแต่เราสุขก็สุขไปแต่ร่างกายมันก็อีกเรื่องมันก็พยายามสร้าง receptor เพิ่มเพื่อให้อะดีโนซีนมาช่วยจับพออะดีโนซีนมาช่วยจับอะดีโนซีนจะช่วยต่อต้านแต่ปรากฏว่าพอ receptor ที่ถูกสร้างเพิ่มมากขึ้น แต่เราเติมคาเฟอีนเข้าไปอีกเข้าไปเยอะขึ้นเรื่อยๆคาเฟอีนก็เข้าไปจับอีกกลายเป็นทำให้อะดีโนซีนยิ่งมีน้อยยิ่งไม่เพียงพอแล้วก็ไอตัวรับที่จะเอาคาเฟอีนไปจับกลับมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันเลยทำให้ เราเริ่มมีกระบวนการตอบสนองดื้อต่อสารประเภทนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ฮอร์โมนไม่ว่าฮอร์โมนอะไรในร่างกายเรา มันมี limit ในธรรมชาติอยู่ แต่ถ้าเราเร่งให้มันมากขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดยั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะดื้อหมด การตอบสนองของฮอร์โมนกลายเป็นฮอร์โมนมาก แต่จะทำงานได้น้อย คล้ายกับเรื่องของอินซูลิน อินซูลินเวลามันดื้อเนี่ยนะ มันจะแบบน้ำตาลนิดเดียวใช้อินซูลินตั้งเยอะยังพาน้ำตาลเข้าเซลล์ไม่ไหวเลยประมาณนั้นนะ ทีนี้ถ้าเรากินกาแฟแล้วอยู่ในจุดที่ว่า ร่างกายเรามันสามารถจะจัดการคาเฟอีนได้นะ แบบปกติ อันนี้ก็ไม่เกิดปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามันจัดการไม่ได้แล้วก็เกิดภาวะการดื้อสะสมตกค้างไปนานๆเนี่ยปัญหาคือเราจะเริ่มมีเป็นคนที่มีลักษณะ ดื้อต่อระบบ สารสื่อประสาทโดปามีน กลายเป็นว่าถ้าเราไม่เพิ่มคาเฟอีนเข้าไปเลย คือระบบในธรรมชาติเราไม่สามารถจะตอบสนองในการทำงานเป็นปกติได้ เช่น ยกตัวอย่างภาษาง่ายๆ คนที่กินกาแฟหนักๆจนถึงขั้นเสียสมดุลรุนแรงเนี่ย คือหยุดกินไม่ได้นะ ถ้าหยุดกินเนี่ย คือจะมีอาการเลยนะ จะมีอาการปวดหัวอย่างมาก หงุดหงิดอย่างรุนแรง อ่อนเพลียอย่างรุนแรงนะ บางคนไม่สบายเลย อาการเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากภาวะดื้อต่อ โดปามีน ระบบประสาทส่วนกลางเริ่มมีคำสั่งที่มีปัญหาแบบฟังก์ชันธรรมชาติไม่ได้ ต้องเติมให้หนักขึ้นเรื่อยๆ ภาวะดื้อยาแหละครับ จะเป็นอย่างนั้นเนาะ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อน ยาวแล้ว แต่ยังไม่จบนะ เรื่องกาแฟเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแบบสนุกๆว่า แล้วร่างกายเราใช้กลไกอะไรในการไปกำจัด เจ้า สารคาเฟอีนเหล่านี้ที่เข้าไปในร่างกายเนาะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในเชิงทางวิทยาศาสตร์ ซึ่ง ที่น่าสนใจคือระบบการกำจัดคาเฟอีนชนิดนี้ ในทุกคนจะเสื่อมลงเรื่อยๆ ในตอนอายุมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน มันจะมีผล และผลนั้นจะส่งต่ออะไรไปบ้าง สนุกสนานครับ เจอกัน